การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตรหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจังหวัดเชียงใหม่ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์การค้าเมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ จัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ณ ท่าอากาศยานเชียงใหม่ หลังรัฐบาลของจีน ประกาศผ่อนคลายมาตรการการเดินทางเข้าออกประเทศ จากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เริ่มตั้งแต่ในช่วงของวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ชาวจีนสามารถเดินทางต่างประเทศได้โดยไม่ต้องเข้ารับการกักกันตัว จังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆ ที่ชาวจีนนั้นให้ความสนใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ณ ท่าอากาศยานเชียงใหม่ โดยมีว่าที่ร้อยเอกสันติพงศ์บุญยเลิศ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ นางสาวสุรัตดา สรุติลาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานเชียงใหม่ นายวิจิตรแก้วไซเทียม ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ นายณัฐวุฒิ ทาอินตะ รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่สายปฏิบัติการ นายวัลลภแซ่จิว ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ นายสุภมิตรกิจจาพิพัฒน์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ นายสรายุทธทองร่มโพ ผู้บริหารศูนย์การค้าเมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ และพันธมิตรหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมให้การต้อนรับ